ก่อนจะไปรับชมก็ขอฝากเพจผู้แปลไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครอยากสนับสนุนผู้แปลก็ตามภาพนี้เลยนะครับ รูทผู้ที่เป็นแท้งอยู่ในปาร์ตี้ผู้กล้า ได้ตรวจค้นเขาวงกตเพื่อค้นหาสมบัติของผู้พิทักษ์ที่ซึ่งทำให้ความปรารถนาเป็นจริงได้ มีอยู่วันหนึ่งเขาได้รับแจ้งจากหัวหน้าปาร์ตี้ผู้กล้าเคียร์กลาสว่าขาดประสิทธิภาพในการต่อสู้ รูทซังผู้ที่ถูกขับไล่ออกจากปาร์ตี้ผู้กล้าได้พบกับผู้หญิงที่ถูกไล่ล่าโดยมอนสเตอร์ในระหว่างที่เดินทางไปยังเมืองเพื่อหาน้องสาว เธอเป็นโฮมอนคลุสผิดกฎหมายที่มีอารมณ์และความรู้สึกโดยเดิมทีแล้วจะต้องถูกกำจัด บางทีเธออาจจะถูกทิ้งเหมือนเขา รูทได้นำผู้หญิงที่ไร้จุดหมายปลายทางมาด้วยกันกับเขาที่เมืองอเวนเซีย นี่น่ะเหรอเมืองอเวนเซียดูสงบสุขจัง แน่นอน มันเป็นชนบทที่ว่างเปล่าไม่ค่อยมีอะไรสักเท่าไหร่ แต่ว่าเมืองนี้ก็เป็นเมืองที่ดีเลยทีเดียว ฉันหวังว่าลูน่าจะชอบเช่นกัน แต่รูทรู้จริงๆด้วย เพิ่งมาวันนี้เหรอ มิเลน่า ฟิล ฉันก็แค่มีเปลี่ยนแผนนิดหน่อย เป็นงั้นหรอกเหรอ จะอยู่ที่นี่นานแค่ไหนเหรอ ถ้าพวกเธอจะพักอยู่ที่นี่ก่อน เจอกันครั้งหน้าก็มานั่งคุยกันหน่อยนะ ฉันคิดว่าจะอยู่แถวนี้สักพักนะ แล้วค่อยหาปาร์ตี้ใหม่ แต่ว่าพวกเธอสองคนมาทำอะไรกันเหรอ ฮ่า ฉันอยากจะไปกับรูทคนเดียวจัง ด้วยกัน เพียงลำพัง นี่คือส่วนที่สำคัญมากนะ นายรู้ใช่ไหม เข้าใจที่ฉันพูดใช่ไหม เออ เอ๊ะ นายรู้ใช่ไหม บอกมาสิว่ามันหมายถึงอะไร ไม่ เออ อย่างไรก็ตาม พวกเธอมาทำอะไรที่นี่งั้นเหรอ อย่ามาเลี่ยงคำถามฉันสิ เราเพิ่งคุยกันหลังจากที่เราบังเอิญมาเจอกันน่ะ นี่เป็นทางกลับบ้านของฉัน หลังจากซื้อของให้ป๊าป๊า พ่อของฉันขอให้ฉันซื้อให้ แล้วฟิลก็ตรวจตราเมืองด้วย ฉันก็เช่นกัน ฉันมาเยี่ยมมานิเซีย เธอแข็งแรงดี งั้นเหรอ มาเลเซียแข็งแรงดีสินะ ขอบคุณนะ เป็นเพราะว่าทุกๆคนในเมืองมาคอยเยี่ยมมานิเซียแทนฉัน ฉันจึงออกไปผจญภัยได้อย่างสบายใจไง ไม่เป็นไร ก็เราเพื่อนกันนี่ ยังไงซะ ผู้หญิงคนนั้นคือใคร เธอชื่อลูน่า ฉันเจอเธอระหว่างเดินทางมาน่ะ ฉันเป็นห่วงเธอตั้งแต่ที่เธอไม่มีที่จะไป เลยจะดูแลเธอต่อจากนี้ เป็นงั้นเองเหรอ อย่าฮัลโหลลูน่าจัง ฉันคือนางแบบโปสเตอร์ของร้านตีเหล็กหนึ่งเดียวในอเวนเซีย ชื่อว่ามิเลน่า มาทำความรู้จักกันเอาไว้นะ ต่อไปจ้า อ่ะเอ๊ะ ฉัน เออ ฉันฟิล ฉันอยู่แค่กองทัพขนาดเล็กที่ทำงานอยู่ในเมืองนี้ แต่ แต่ฉันทำงานเป็นรองหัวหน้าของวิจิแลนด์คอร์ปที่นี่ ถ้าเธอมีอะไรลำบากใจแล้วก็ ฉันเป็นที่ปรึกษาให้ได้นะ งือ ฟิลกลัวคนแปลกหน้านะ อย่าบอกเธอสิรูท ถ้างั้นฉันว่าฉันจะไปตรวจตาละ มานิเซียก็สุขภาพแข็งแรงดี แต่เธอก็รู้สึกเหงาๆ เพราะฉะนั้นฉันจะรีบไปหาเธอหน่อยละกัน อ๋อมานิเซียรู้สึกเหงาเพราะไม่ได้เจอพี่ชายสุดที่รักสินะ ฉันรู้ว่าลึกๆแล้วเธอมีความสุขดีนะ แต่เธอทำหน้าตาซึมๆเท่านั้นเองรูท ฉันต้องไปเจอเธอแล้ว ไว้เจอกันนะรูท กลิ่นนี้ ทั้งหมดนี่เป็นอาหารจานโปรดของฉันหมดเลยนี่นา เสียงท้องใครร้องกันนะ อย่าพูดเรื่องน่าอายแบบนั้นสิคะ อ๋อ ยินดีต้อนรับกลับบ้านค่ะ โอนิจัง เธอคนนั้นคือใครเหรอคะ พี่กลับมาแล้วมานิเซียจังอ่าไม่ได้เจอกันซะนานเลย ช่างน่ารักอะไรอย่างนี้ เธอช่างน่ารักเหลือเกิน นึกว่าเทพธิดาลงมาจุติหาฉันเป็นครั้งที่สอง นี่คือลูน่า คนที่พี่เจอตอนเดินทางมาที่นี่ พี่เป็นห่วงเธอเพราะเธอไม่มีที่ไป พี่เลยให้เธอมาบ้านด้วยกันซะเลย เป็นอย่างนั้นนี่เอง ลูน่าซัง ยินดีที่ได้รู้จัก ฉันชื่อมานิเซีย ถึงฉันจะไม่ได้เตรียมการต้อนรับที่สำคัญไว้ให้คุณ แต่ทำตัวตามสบายได้เลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ หนูเตรียมอาหารไว้แค่พี่กับหนู เดี๋ยวหนูต้องทำเพิ่มในส่วนของลูน่าด้วย เธอคงเหนื่อยแย่เลย ทำเยอะสักขนาดนี้ เธอร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง ไม่ต้องฝืนก็ได้ พี่คะ พี่เดินทางมาไกลคงต้องเหนื่อยแน่ๆ รีบไปนั่งและกินได้เลยนะ แล้วมานิเซียไม่มากินข้าวเหรอ วันนี้หนูแข็งแรงดี เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงค่ะ ถ้างั้นทำไมเราไม่ทำด้วยกันล่ะ ด้วยกันก็ได้ค่ะ ทำด้วยกันก็ได้ เออ ท่านรู้ซัง ท่านรู้ท่านมานิเซียผมขยับได้ด้วย มันเป็นครั้งแรกที่เธอได้เห็นสินะ นั่นเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของมานิเซียน่ะ ลูน่า เอกลักษณ์เฉพาะตัว บางครั้งร่างกายของมนุษย์ที่เกิดมาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงของพลังเวทมากมาย เนื่องจากอิทธิพลของพลังนั้น การเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นแตกต่างจากบุคคลต่อบุคคล และมานิเซียก็เป็นหนึ่งในนั้น มันก็คือผมของเธอเอง ฉันคิดว่าเธอน่าจะขยับผมทั้งหมดของเธอได้ตามที่เธอต้องการนะ แต่โดยปกติมันจะขยับตามอารมณ์ของเธอ อย่างนี้นี่เอง เธอมีความสุขหรือเปล่านะ มาคิดๆดูแล้วดูเหมือนว่าเธอจะรู้ว่าพี่กลับมา นั่นเป็นผลมาจาก skill ของเธอหรือเปล่า ใช่ค่ะ หนูเดาว่าไม่มีทางใดก็ทางหนึ่งแหละค่ะ ดี แม้ว่าจะมีทางเดียวหรือทางอื่นก็ตาม แต่ก็เตรียมอาหารจานโปรดไว้ให้พี่ และก็รอต้อนรับพี่หน้าประตู ทำให้พี่มีความสุขจนอยากจะร้องไห้เลย เป็นบ้าหรือไงคะ พวกคุณสองคนดูสนิทกันจัง อืม แล้วมันไม่ปกติเหรอคะ มันเป็นอย่างไรเหรอ ถ้าเป็นเมื่อก่อน เธอก็ยิ่งกว่านี้อีก โอนี่จัง หนูรักพี่นะ เธอประจบฉันอย่างนั้น แต่ตอนนี้เธอโตเป็นผู้ใหญ่แล้วสินะ ถึงอย่างนั้นโอนิจังคนนี้ก็ชอบความเย็นชาของมานิเซียจังเหลือเกิน พี่คะ ช่วยทำอะไรสักอย่างด้วยค่ะ พี่เข้าใจแล้ว ลูน่าซัง ทำไมจับช้อนแปลกๆแบบนั้นล่ะคะ ขอโทษค่ะ ฉันใช้แต่มือมาโดยตลอด ไม่ต้องขอบคุณหรอกค่ะ ควรจะแบบนี้นะ ฉันจะสอนคุณให้ทีละเล็กทีละน้อยละกันนะ ดังนั้นค่อยๆเรียนรู้ไปด้วยกันนะ ค่ะ เย็นจัง อันนี้หมายถึงอะไร ทำได้ดีมาก เป็นเวลาสามวัน ลูน่าค่อยๆทยอยเรียนรู้ คุ้นเคยกับวิถีชีวิตของพวกเรา ท่านรูท ท่านมานิเซีย อรุณสวัสดิ์ค่ะ หนูเตรียมอาหารเช้าสำหรับพวกคุณสองคนแล้ว ลูน่าทำทั้งหมดนี้ด้วยตัวเองเลยเหรอ ค่ะ มันเป็นการผสมผสานทุกๆอย่างที่ได้เรียนรู้มาจากท่านมาเลเซีย ตลอดสามวันที่ผ่านมา อืม อร่อยแฮะ ลูน่าซัง เธอนี่เก่งจังเลยนะ ฉันตกใจจริงๆ ที่เธอเรียนรู้ทุกอย่างได้ไวขนาดนี้ เป็นรสชาติเดียวกับที่มานิเซียทำเลย มันเป็นรสชาติโปรดของฉันเลย เธอแสดงให้เห็นถึงความเชี่ยวชาญ องค์ประกอบพื้นฐานในชีวิตประจำวันที่เราสอนเธอไปช่วงสามวันมานี้ หลังจากฟังเพียงครั้งเดียว เพราะนี่เป็นความสามารถในการเรียนรู้ของฮอร์โมนคุสเหรอ ว่าแต่พี่ชาย การที่นำลูน่าซังมาที่บ้านแบบนี้ พี่คิดจะแต่งงานกับลูน่าซังเหรอคะ <laughs> ไม่ เออ ไม่แน่นอน ทำไมถึงพูดอย่างนั้นล่ะ งั้นเหรอ สงสัยหนูเข้าใจผิดไปสินะ ถ้าเธอไม่สนใจที่จะรักพี่เขาแล้วก็ ถ้างั้นออกไปสูดบรรยากาศข้างนอกกัน เดี๋ยวจะพาชมรอบๆหมู่บ้านให้เองลูน่าซัง ก็ดี จะได้แนะนำให้คนในหมู่บ้านรู้จักด้วย นี่อาจจะเป็นโอกาสที่ดีก็ได้ ถ้าอย่างนั้นหนูจะให้ลูน่ายืมชุดหนูแล้วออกไปข้างนอกกัน เธอไม่ถือใช่ไหม แน่นอน ฉันมีชุดที่เหมาะกับลูน่าซังพอดีเลย ถ้ามานิเซียเป็นพี่สาวก็น่าจะน่ารักเหมือนกันนะ อย่างไรก็ตามอุปกรณ์ในชุดนี้มันค่อนข้างจะซับซ้อนนิดนึง ที่จะในมันให้ฉันช่วยเปลี่ยนให้เธอเอาไหม มะ ไม่ ไม่เป็นไรค่ะ ฉันเปลี่ยนด้วยตัวเองได้ค่ะ ลูน่าซังคงไม่ต้องการเปลี่ยนชุดกับฉัน เธออาจจะระมัดระวังเกี่ยวกับอัญมณีเวทมนต์ที่หน้าอกของเธอเพื่อไม่ให้ถูกพบ ลูน่าเป็นโฮมอนคุสที่ผิดกฎหมายที่มีอารมณ์และความรู้สึก โดยปกติแล้วถ้าถูกพบจะโดนกำจัดทันที ฉันเคยถูกทิ้งมาครั้งหนึ่งเหมือนกัน ถึงอย่างนั้นฉันก็ไม่เข้าใจความกลัวที่ลูน่ามี แต่ถ้าฉันสามารถช่วยให้เธอมีชีวิตอยู่ โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นก็คงจะดี ไม่ใช่ความผิดของมานิเซียหรอก ที่อเวนเซียไม่มีกิลด์นักผจญภัยหรือโบสถ์ แต่เรามีช่างตีเหล็กและร้านขายยา ที่นี่มีเพียงบ้านหลังเดียว และสิ่งเดียวที่โดดเด่นน่าจะเป็นสวนผลไม้ใกล้เคียง พื้นที่ใหญ่ๆจะถูกบริหารโดยเมือง และแบ่งออกเป็นสี่ส่วนโดยประมาณ อีกสามส่วนที่เหลือจะเป็นพืชผักตามฤดูกาล และส่วนสุดท้าย โอ้ รูท ที่นายมานี่จะมาทำหลานกับลูกสาวฉันเหรอ คุณริคิวซัง ไม่ใช่เหรอครับ ลูน่า นี่คือพ่อของมิเลน่า เจ้าของร้านตีเหล็กที่ฉันพูดถึง โอ้ นี่คือลูน่าจังสินะ เด็กที่มิเลน่าพูดถึง มาสนิทกันไว้นะ ฉัน ริกิว มาสนิทกันไว้นะสาวน้อย ฉันคือนางแบบโปสเตอร์ของร้านช่างตีเหล็กหนึ่งเดียวในอแวนเซีย ชื่อว่ามิเลน่า ค่ะ จะว่าไปคุณรีกิวซัง คุณทำดาบให้ผมหน่อยได้ไหม ถ้าพูดงั้นก็เถอะ ดาบเดมอนิกของนายที่นายเจอในเขาวงกตก่อนหน้านั้นไม่ได้อยู่กับนายหรอกเหรอ พอดีเกิดเหตุไม่คาดฝันน่ะ ฉันถูกไล่ออกจากปาร์ตี้ผู้กล้า และดาบโดมินิกถูกใช้เป็นค่าชดเชยเพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น ฉันไม่เข้าใจเลยจริงๆ นายพูดอะไรกันแน่ แต่มันต้องไม่ใช่เรื่องดีแน่ ใช่ไหม ฉันเพิ่งได้คิดค้นไอเดียใหม่ขึ้นมา ดังนั้น ฉันจะทำดาบที่สามารถเอาชนะดาบปีศาจนั่นให้ โอ้ ขอบคุณมากครับ ถ้างั้นไว้เจอกันนะ ฉันจะมาอีกทีเมื่อทำเสร็จแล้วกัน เดี๋ยวก่อน พวกเรากำลังส่งเสริมสวนพฤกษายักษ์ที่สีเขียว ทำไมไม่ลองพาลูน่าไปทำความรู้จักดูล่ะ คนในเมืองเห็นเธอต้องตกใจแน่ คิดว่าไหม เออ สวนพฤกษาคืออะไรเหรอ เออ ฉันยังไม่เคยบอกเธอเลยสินะ สวนพฤกษายักษ์ ผักที่เปลี่ยนไปเป็นปีศาจ เนื่องจากมันเติบโตด้วยเวทมนต์ พวกมันจึงโตได้โดยไม่ต้องสนฤดูกาล มันสะดวกที่จะมีไว้ เพราะเราไม่สามารถเก็บเกี่ยวสารอาหาร ที่ไม่สามารถเก็บเกี่ยวได้จากผักทั่วไป แล้วมันยังสามารถเติบโตได้เป็นจำนวนมากภายในวันเดียว ดังนั้นพวกเขาต้องดูแลมันทั้งวัน พี่รูทลาไม่ได้เจอกันตั้งนาน พี่รูทมีผู้หญิงมาด้วยล่ะ ไอ้ยา เธอน่ารักซะด้วยสิ พี่รูทไหนล่ะ สัญญาที่ว่าในอนาคตเราจะแต่งงานกันไง เธอไม่ใช่แฟนพี่สักหน่อย ผู้หญิงคนนี้ชื่อลูน่า เธอเป็นสหายร่วมเดินทางของพี่ อะไรนะ นั่นไงฉันคิดไว้แล้ว อย่างพี่รูทไม่มีทางที่จะมีแฟนได้หรอก เห็นไหม ก็พี่รูทเป็นซิทคอนขนาดนั้นน่ะ พี่รูทเป็นซิทคอนละ ฉันไม่ใช่ซิทคอนสักหน่อย เอ๊ะ พวกเธอไปรู้จักซิทคอนคำโบราณโบราณนั่นมาจากไหนน่ะ พี่ฟิลบอกพวกเรามา ให้ตายสิ เจ้าฟิลดันสอนเรื่องไร้สาระให้เด็กไปได้ ถ้าพี่เป็นสหายร่วมเดินทาง ก็หมายความว่าพี่ลูน่าสามารถต่อสู้ได้สินะ ก็ได้แค่ดาบกับเวทนิดหน่อย สุดยอด ดาบกับเวทมนต์ พี่รูทใช้ได้แค่โล่เอง ถ้างั้นช่วยสอนดาบให้พวกผมดูหน่อยสิ พี่ลูน่า ได้สิ ทำไมถึงมีเด็กๆมาป้วนเปี้ยนแถวนี้ได้ล่ะเนี่ย ไปเล่นกันที่อื่นไป ยา คุณยายจีจี้มาแล้ว คุณยายจีจีดูเหมือนจะแข็งแรงไม่เปลี่ยนเลยนะครับ โอ้ รุทซัง กับแฟน มะไม่ใช่ฮะ ลูน่า ฉันจะแนะนำให้รู้จัก นี่คือคุณยายจีจี เธอทำงานเป็นหมออยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้ เธอคอยทำยาให้มาเลเซีย ที่ร่างกายอ่อนแอมาตั้งแต่เกิด ฉันเป็นหนี้บุญคุณเธออย่างมากเลยล่ะ ถึงแม้ว่าเธอจะสุขภาพดีขึ้นด้วยยาแล้วก็ตาม แต่ฉันก็ไม่สามารถรักษาเธอให้หายสนิทได้ จริงๆ แล้วฉันก็อยากจะช่วยมากกว่านี้แท้ๆ แค่นี้ก็มากเกินพอแล้วครับ คุณขายยาราคาแพงที่ทำด้วยสมุนไพรหายากให้ผม ในราคาที่ถูกแล้วนี่ครับ แค่นั้นก็เพียงพอแล้วใช่ไหมคะ และลูน่าจังก็เหมือนกัน ถ้าเธออยากที่จะไปร้านขายยาก็มาได้ทุกเมื่อเลยนะจ๊ะ ฉันดูแลเด็กๆทุกคนเหมือนกับลูกของฉัน ดังนั้นถ้ามีอะไรให้ช่วยก็บอกฉันได้เลยนะ โอ้ เกือบลืมไปเลย ฉันต้องเอาผักโขมที่สวนพฤกษายักษ์ให้คนที่ศาลเตี้ย อยากจะไปกับฉันไหมล่ะ ในขณะเดียวกัน ฉันจะได้แนะนำลูน่าให้คนที่ศาลเตี้ยรู้จักด้วยเหมือนกัน ว้าว ในที่สุด รูทก็พาผู้หญิงมาบ้านแล้ว ถ้างั้นเขาก็เลิกเป็นซิทคอนแล้วนะสิ ก็บอกว่าไม่ใช่ซิทคอนไง บอกแล้ว โทษทีนะลูน่า เนื่องจากชนบทนี้ไม่ค่อยมีอะไรเป็นพิเศษสักเท่าไหร่ พวกเขาทำได้แค่มีความสุขกับความรักของคนอื่นเท่านั้นเอง ช่างเจ็บปวดยิ่งนัก ไม่เป็นไรหรอกค่ะ หนูก็ดีใจที่เขาได้แสดงความยินดีด้วย จริงสิ ลูน่า เกี่ยวกับเธอ วันนี้เธอดูสวยมาก ไม่แน่ ฉันอาจจะหลงรักเธอเข้าสักวันก็ได้นะ เอ๊ะ จะ ฉันหมายถึง จะว่าไปแล้วไหนๆก็ไหนๆ เราก็เดินออกมาแล้ว ทำไมไม่ลองกินผักขมที่เราเก็บมาดูล่ะ ค่ะ ถ้าอย่างนั้น อะ อร่อย เยี่ยมมาก พืชไร่ถูกปลูกโดยผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้าน ฉันแน่ใจเลยว่าพวกเขาต้องยินดีแน่ที่ได้ยินอย่างนั้น จะว่าไปหนูยังไม่เห็นหนุ่มสาวที่อยู่ที่นี่เลย พวกเยาวชนดูเหมือนจะไม่ชอบชนบทที่ไม่มีอะไรแบบนี้สักเท่าไหร่ พอจบไปก็ย้ายไปอยู่ที่อื่นละ มันเป็นปัญหาที่ค่อนข้างร้ายแรงนะสำหรับพวกเขา งี้นี่เอง มันอาจจะดูไม่เป็นที่ยอมรับของโลก แต่ฉันชอบเมืองนี้นะ เธอคิดว่าไงลูน่า ฉันติดตามคุณในตอนแรกแต่หนูดีใจที่ได้มีโอกาสมาที่เมืองที่ดีแบบนี้ ผู้คนที่เต็มไปด้วยความมีน้ำใจเอาอกเอาใจใส่และนึกถึงผู้อื่น หนูอยากจะอยากจะอยู่ที่เมืองแห่งวิถีชีวิตแบบนี้ไปตลอดตราบนานเท่านาน แต่ แต่ ลูน่า พวกเราเป็นเพื่อนสหาย ถ้ามีอะไรมากวนใจเธอ หรือทำให้เธอโศกเศร้า ฉันพร้อมที่จะรับฟังช่วยเหลือเสมอ ถ้างั้นฉันจะให้เธอถือตะกร้าผักโขมไว้ละกัน รีบมาเร็วๆล่ะ มานิเซียคงทำอาหารกลางวันให้เราอยู่ เอ๊ะ เอ๊ะ รู้ไหม ตรงหน้าอกของฉันมันคืออะไร มันคืออัญมณีเวทมนต์ใช่ไหม ใช่แล้ว คุณอาจไม่เชื่อ แต่ฉันไม่ใช่มนุษย์ นั่นเป็นฮอร์โมนคุสที่ไว้ต่อสู้ ถูกพัฒนาขึ้นที่ประเทศเพื่อนบ้าน คือบรันคูรุส ฮอร์โมนครูสที่ใช้ไว้สำหรับต่อสู้ อ๋อ ถึงว่าทำไมเธอถึงได้มีพลังพอ ที่กำจัดฝูงหมาป่าที่โจมตีเราระหว่างทางมาอเวนเซีย หืม บันคูรุส ไม่ใช่ว่าเป็นประเทศคนที่มี skill วินิจฉัย ที่เสียชีวิตเมื่อไม่กี่ปีก่อน และลูน่าเป็นโฮมอนคุสผิดกฎหมาย ที่สร้างขึ้นในประเทศเหมือนกับที่มี skill วินิจฉัย ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการผลิตโฮมอนคุส มีบางอย่างที่ฉันรู้ แม้ว่าฉันจะไม่คุ้นเคยกับมัน สิ่งหนึ่งอัญมณีเวทมนต์ที่ใช้ผลิตโฮมอนคุสนั้น แต่เดิมเป็นอัญมณีเวทมนต์ที่พบในตัวมนุษย์ เนื่องจากอัญมณีเวทมนต์แต่ละอันมีความทรงจำและข้อมูลในช่วงเวลาของการผลิตโฮมอนคุส ข้อมูลจึงต้องถูกกำจัด มิฉะนั้นโฮมอนคุสจะถูกโคลนนิ่งคล้ายกับมนุษย์ที่มีความทรงจำอยู่ในอัญมณีเวทมนต์อย่างสมบูรณ์ราวกับว่าเขาได้รับการฟื้นคืนชีพ ฉันไม่แน่ใจว่าพวกเขาจะนำอัญมณีของผู้ที่ถือ skill วินิจฉัยกลับมาใช้ใหม่ หรือจะคัดลอกอัญมณีเวทมนต์มาก่อน แล้วค่อยทำลายมัน แต่ที่ลูน่าได้เกิดมา อาจเป็นผลมาจากประเทศเพื่อนบ้านพยายามที่จะทำ skill ที่มีคุณค่า วินิจฉัยขึ้นมาใหม่กับโฮมอนคุส เพราะพวกเขาไม่ต้องการที่จะสูญเสียมันไป หนูขอโทษจริงๆที่เก็บความลับมาโดยตลอด หนูไม่กล้าที่จะพูดออกไป หนูคิดว่าถ้าคุณรู้ว่าหนูเป็นโฮมอนคุส กลัวว่าคุณจะเกลียดหนู อย่างไรก็ตามที่หลอกลวงผู้ที่ช่วยชีวิตหนูไว้ มันช่างเจ็บปวดเหลือเกิน ลูน่า จริงๆแล้วตอนที่เราเจอกันครั้งแรกฉันรู้แล้วล่ะ ว่าลูน่าเป็นโฮมอนคุส พอดีบังเอิญไปเห็นอัญมณีเวทมนต์ ฉันก็คิดว่ามันดีแล้วล่ะ ถ้าเธอจะบอกเรื่องนี้กับฉันสักวัน ดังนั้นฉันจึงเงียบไว้ ฉันขอโทษนะ ที่ทำให้ลูน่าต้องทุกข์ทรมานเพราะเรื่องนี้ อืม ถ้าคุณรู้ว่าฉันเป็นโฮมอนคุสแล้ว ทำไมตอนนั้นคุณถึงช่วยฉันไว้เหรอ เธอก็รู้ว่าทั้งมานิเซียและฉัน พวกเราถูกพ่อแม่แท้ๆทิ้งตั้งแต่เด็กๆ ตอนนั้นฉันเจอเธอลูน่า ดวงตาของเธอคล้ายกับดวงตาของมานิเซีย เพราะงั้นฉันเลยทิ้งเธอไม่ได้ งั้นเหรอ ลูน่า เธอจะอยู่ต่อยังไงหลังจากนี้ ยังไง แม้ว่าฉันจะเคยใช้ชีวิตอย่างโหดร้ายในสลัม ฉันยังคงแสดงความรู้สึกของฉันในฐานะมนุษย์ แล้วเธอล่ะ ลูน่า เธออยากที่จะใช้ชีวิตในฐานะโฮมอนคุส หรือว่าในฐานะมนุษย์ เธออยากที่จะใช้ชีวิตแบบไหน เธอไม่อยากแสดงความรู้สึกที่แท้จริงของเธอเหรอ ลูน่า มันอาจจะดูไม่ค่อยสมจริงในฐานะมนุษย์ ฉันไม่เคยได้ยินว่าเป็นไปไม่ได้นะ ที่โฮมอนคุสจะมาใช้ชีวิตในฐานะมนุษย์นะ นอกจากนี้ฉันดำดิ่งสู่เขาวงกตด้วยเหตุผลเดียวกัน ฉันกำลังค้นหาสมบัติของเขาวงกตซึ่งฉันไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าพวกมันมีอยู่จริงหรือไม่เพื่อรักษาอาการเจ็บป่วยของมานิเซีย ก็เหมือนเหมือนกันใช่ไหม ดังนั้นเธอไม่คิดว่าเราจะเข้ากันได้ดี เป็นสหายที่มีความปรารถนาที่ไม่ชัดเจนซึ่งกันและกัน ฉันอยากที่จะใช้ชีวิตในฐานะมนุษย์ อืม ถ้างั้นเรามาดูกันอีกครั้ง ลูน่า ค่ะ ไปกันเถอะ นายท่าน อ่า เออ มันเป็นคำที่โฮมอนคุสชอบใช้พูดตอนเรียกเจ้านายหรือเปล่านะ แปลกงั้นเหรอคะ แต่ว่าฉันคิดว่าฉันต้องการเรียกคุณแบบนั้นมากกว่า ก็ได้ พี่ลูน่าซัง ยินดีต้อนรับกลับค่ะ หนูเตรียมข้าวเที่ยงไว้แล้วมากินกันได้เลย คุณมานิเซียคะ ฉันมีเรื่องที่อยากจะบอกคุณ เธอแน่ใจเหรอ ค่ะ ฉันไม่อยากจะเก็บความลับกับคนใกล้ตัวของฉันไว้อีก จริงๆแล้วฉันเป็นโฮมอนคุส ฉันขอโทษที่เก็บความลับมาโดยตลอดจนถึงวันนี้ โฮมอนคุส ก็ว่าเธอดูแปลกๆเล็กน้อย ทำไมเราไม่เป็นเพื่อนกันตั้งแต่นี้เป็นต้นไปล่ะ คุณมานิเซีย แน่นอนค่ะ พี่รู้มาโดยตลอดเลยสินะคะ ขอโทษที่เก็บเงียบไว้ พี่เนี่ยชอบยื่นมือเข้าไปช่วยผู้คนที่ไม่มีใครคิดจะช่วยตลอดเลยนะคะ พี่เป็นแบบนี้มาตั้งแต่เมื่อก่อนไม่เปลี่ยนเลย เป็นแบบนั้นเสมอมาโดยตลอด รูทเป็นแท้งของปาร์ตี้ผู้กล้า วันหนึ่งเขาถูกไล่ออกจากปาร์ตี้ผู้กล้า เนื่องจากรูทมี skill ที่ไม่รู้จัก เอฟเฟกต์ก็ไม่รู้จัก อย่างไรก็ตาม ต้องขอบคุณผู้หญิงที่พบระหว่างทางกลับไปหาน้องสาว ทำให้เขาได้พบ skill เหล่านั้น skill ที่ทรงพลังที่สุดของแท้งเท่าที่แท้งจะมีได้ ฉันได้ใช้ skill เหล่านั้นในการทดสอบแรกวันนี้ รถถังที่มีทักษะความอึดทนทานหายาก เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ถูกขับไล่ออกจากปาร์ตี้ฮีโร่ ตอนที่สาม ลงสนาม ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา พวกเราในที่สุดก็เสร็จสักที ทำได้ดีมากเลยค่ะ master เธอก็เหมือนกัน ลูน่า ฉันขอโทษที่ลากเธอเข้ามาช่วยฉันด้วย ในการทำความสะอาดที่สำคัญของสำนักงานใหญ่ศาลเตี้ย ลูน่า ไม่เป็นไรค่ะ ถึงอย่างนั้นที่ดินที่นี่ก็ใหญ่ไม่ใช่เล่นเลยนะคะเนี่ย สำนักงานใหญ่ศาลเตี้ย ใหญ่แบบนี้ทุกที่เลยหรือเปล่าคะ ก็ไม่นะ สาขานี้มีที่ดินซึ่งแต่เดิมเคยเป็นของขุนนางศักดินา ดังนั้นมันจึงเป็นเอกลักษณ์นะ อย่างนี้นี่เอง สุดยอดไปเลยค่ะ ที่ทุกห้องที่ไม่มีคนอยู่หรือห้องประชุมที่ถูกทิ้งไว้ก็ตามแต่ พวกเขาไม่รู้จะจัดการมันยังไงก็เลยปล่อยทิ้งไว้อย่างนั้นไป นั่นไม่ใช่เหตุผลที่คนใช้ทุกคนอยู่ที่นี่ มันเป็นเพราะคนในศาลเตี้ยต้องทำความสะอาดครั้งใหญ่แบบนี้เดือนละครั้ง อ่า ทุกคน ฉันเตรียมชาเย็นไว้แล้ว ช่วยหยุดพักก่อนและผ่อนคลายแล้วไปที่ห้องโถงนะคะ นานี่ อ่า ของท่านมานิเซีย จะจะต้องได้ดื่มเป็นคนแรก ไม่ต้องเป็นฉันเท่านั้น ท่านมานิเซียดูท่าจะดังน่าดูเลยนะคะ เอ่อ master ฉันต้องเป็นคนแรก ต้องเป็นคนแรกเท่านั้น ที่จะได้ดื่มชาของมานิเซียก่อนใคร เร็วกว่านี้อีก จงลุกโชนเฟรมไคเซอร์ ฟิล โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ชาของมานิเซียที่ได้ดื่มก่อนใครเป็นคนแรก รสชาติดีที่สุด รสชาติมันก็เหมือนกันแหละค่ะ ดูเหมือนรูทจะหมกมุ่นอยู่กับน้องสาวไม่หายเลยนะ ฟิล อย่าเรียกฉันแบบนั้นนะ จริงสิ มานิเซีย ร่างกายของเธอตอนนี้เป็นยังไงบ้าง เธอบอกว่าวันนี้ไม่เป็นไร แต่เธอที่ช่วยเหลืออยู่ตอนนี้ ถึงแม้พี่จะเรียกการช่วยเหลือก็เถอะ แต่หนูแค่ทำชาเองนะคะ หนูไม่เป็นไร พี่เป็นห่วงหนูมากเกินไปแล้ว แต่ว่าหนูอยู่แบบนี้มาตลอดโดยไม่มีพี่อยู่ด้วย พี่รู้ไหม ถึงเธอจะพูดแบบนั้นก็เถอะ ถึงหนูจะมีร่างกายที่อ่อนแอ หนูก็แค่ไม่ต้องการเป็นภาระของพี่ก็เท่านั้นเอง มานิเซีย พี่ก็บอกอยู่ตลอดไม่ใช่เหรอว่าพี่ไม่เคยคิดว่ามานิเซียเป็นภาระของพี่เลย ไงรูท เนื่องจากเราทำความสะอาดครั้งใหญ่เสร็จแล้ว ที่เราดวลกันครั้งแรกก็เมื่อวานมาแล้วนะ อ่าฉันด้วยฉันด้วย ฉันจะแสดงให้นายเห็นว่าตอนนี้นายไม่อยู่แล้วฉันพัฒนาไปขนาดไหนแล้ว การดวล มันก็แค่การแกล้งสู้กัน เนื่องจากทุกคนมีโล่ เราจึงค่อนข้างใช้อาวุธฝึกกันบ่อย สิ่งที่คุณควรระวังคือ แม้ว่าคุณจะมีโล่ของคุณแล้วก็ตาม ถ้าถูกตีที่หัวใจหรือหัวใจหลายๆครั้ง โล่ก็จะสลายไป ถ้าหากโล่ของตัวเองหมดก็ต้องใช้เวลาอีกหลายชั่วโมงกว่าจะฟื้นกลับมาใหม่ ดังนั้นเราจึงต้องระมัดระวัง การต่อสู้ที่แกล้งทำที่สมบูรณ์แบบ หลังจากได้ได้ยินฟิลพูดมา ฉันขอลองสู้กับพวกนายดูได้ไหม ฉันเหรอ อันที่จริงแล้วเมื่อเร็วๆนี้ ฉันเพิ่งจะมาเข้าใจเอฟเฟกต์ของ skill ที่ฉันไม่เคยรู้จักมาก่อน แต่ฉันยังไม่เคยลองใช้มันดูเลยสักครั้ง ถ้าเธอไม่ว่าอะไรฉันอยากจะขอลองประเมิน skill ของฉันกับเธอหน่อยได้ไหม ได้สิ จริงเหรอ ฉันรอที่จะสู้กับนายมาตั้งนานแล้วเหมือนกัน ก็ดีใจนะที่ได้ยินเช่นนั้น ถ้างั้นเราไปกันเลย กฎคือใครที่ถูกทำให้โล่สลายก่อนจะเป็นฝ่ายแพ้ไป เข้าใจไหม อ่า มาเริ่มกันเลย ถ้างั้นเริ่มได้ พวกเขายังไม่ขยับกันเลย นั่นก็เพราะว่าทั้งคู่รูทและฟิลไม่ใช้ความเร็วพร่ำเพรื่อในการวิ่งเล่นรอบๆของตัวศัตรูเมื่อพวกเขาต่อสู้ อย่างไรก็ตามถึงอย่างนั้นคนจะขยับก่อนก็คือ เป็นการโจมตีที่หนักหน่วงอะไรอย่างนี้ ขนาดเราบล็อกการโจมตีของเธอแล้วยังส่งภาระต่อร่างกายของเราได้ ขืนเป็นอย่างนี้โล่ของเราจะต้องค่อยๆสลายไปทีละนิดแน่ๆ สำหรับฉันที่ได้ฝึกฝนเป็นแท้งแล้ว โล่ของฉันไม่ควรที่จะมาถูกการโจมตีแบบนี้ ทำให้หวั่นไหวได้ แต่ฟิลนั้นได้แข็งแกร่งกว่าเมื่อก่อนอย่างเห็นได้ชัด ถ้าหากเรารับแม้แต่การโจมตีเดียวแล้วก็เราแพ้แน่ มีโล่อีกเยอะที่ยังไม่ถูกทำให้สลายไป ท่านฟิลแข็งแกร่งจัง แม้ว่าเราจะเรียกพวกเขาว่า Vigilant Corps แต่สมาชิกทุกคนก็เป็นคนหนุ่มสาวที่ไม่เคยออกจากเมืองนี้มาก่อน ดังนั้นเราจึงไม่จำเป็นต้องมีคนที่เก่งการต่อสู้มากมายตั้งแต่แรก ไรก็ตาม คุณฟิลและพี่ชายเป็นคนที่พิเศษในหมู่พวกเขา พวกเขาคือคนที่ควรใช้ทักษะของพวกเขาในเมืองที่ใหญ่กว่าเพื่อเริ่มต้น เป็นเช่นนั้นนี่เอง ฟิล จัดการรูทให้อยู่หมัดให้ได้นะ นายท่าน พยายามเข้านะคะ ก่อนที่จะมาต่อสู้กับฟิล ฉันได้ลองให้ลูน่าต่อสู้กับคนจาก Vigilant Corps ด้วยเวทมนต์ ลูน่าบอกว่าเธอมีเวทเฉพาะ แต่ฉันยังไม่ได้ยืนยันด้วยตาตัวเอง ลูน่า โล่ของเธอมีเท่าไหร่ สา พันสามร้อยสี่สิบ เธอมีโล่ที่อย่างน้อยก็ตรงกับการผจญภัยในชีวิตประจำวัน แต่ก็ระวังไว้หน่อยละกัน โอเค เมื่อพิจารณาจากผลลัพธ์แล้วพลังเวทของเธอนั้นมีมาก เธอได้ซัดสมาชิกของกองพลที่มีทักษะเวทมนต์ที่เทียบเท่ากับแรงผจญภัยระดับสี่ ยิ่งไปกว่านั้น แต่สิ่งที่ทำให้ตกใจไปยิ่งกว่าพลังเวท เธอสามารถที่จะใช้เวทมนต์ใดๆก็ได้ ที่เธอไม่เคยใช้มาก่อน ตราบใดที่เธอเห็นวงแหวนเวทของพวกเขา ความสามารถที่ผิดปกตินั้น จะต้องได้รับออกแบบมาเพื่อต่อสู้กับฮอมุนคุสแน่ พยายามเข้านะคะ มีเวลาเยอะถึงขนาดไปมองทางอื่นเลยเหรอรูท แค่โดนเฉียดๆแต่ไม่เป็นไร เราจะเอา damage นี้ไปใช้ละกัน รูทเสียท่าแล้ว จัดการเลยฟิล อืม skill ทำงาน อะ ไม่มีทาง นั่นเป็น skill โจมตีเหรอ เป็น skill ที่ฉันอยากใช้มานานแล้ว Life Transformation การเปลี่ยนแปลงแห่งชีวิต โล่ฉันหายไปแล้ว ด้วยเพียงการโจมตีเดียวเนี่ยนะ เจ้ารูทบ้าเลือดนั่นในที่สุดก็มี skill โจมตีสักที พลังอะไรกันล่ะนั่น ฉันมั่นใจเลยว่าฟิลนั้นมีโล่ถึง สองพันห้าร้อย เลยนะ ใช่ไหม การที่จะสลายโล่ออกไปในการโจมตีเพียงครั้งเดียว มันต้องเป็นการโจมตีที่ทรงพลังขนาดไหนกันแน่ ฟิล เธอแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นอีกแล้วนะ ฉันก็ยังสู้รูทไม่ได้อยู่ดี นี่สิ สิ่งที่ฉันคาดหวังจากนักผจญภัยชั้นแนวหน้าอย่างแท้จริง อย่างไรก็ตาม skill น่าอัศจรรย์ก่อนหน้านี้มันคืออะไรกัน skill นั้นเอาชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงแห่งชีวิตละกัน แม้มันจะเป็น skill ที่ทำให้ฉันสามารถเปลี่ยนแปลงโล่ทั้งหมดที่ถูกสลายไป เปลี่ยนมาเป็นการโจมตีโดยตรง จริงๆแล้วฉันตั้งใจจะป้องกันการโจมตีของฟิลแบบไม่เต็มที่นะ เพราะอยากให้โล่ของฉันสลายไปเป็น damage ฉันใช้มันทุกครั้งตามต้องการไม่ได้หรอกนะ แต่จากการปรับมือครั้งนี้ทำให้ฉันรู้ว่ามันทรงพลังเอามากเมื่อใช้โจมตี ต้องขอบคุณเธอเลย ก็ดีใจที่ได้ช่วยนายเหมือนกัน จนถึงตอนนี้ฉันอุทิศตัวเองเพื่อปกป้องคนอื่นในฐานะแท้งมาตลอด แน่นอนว่านั่นก็เป็นสิ่งสำคัญ แต่บางครั้งฉันรู้สึกว่าฉันต้องการที่จะโจมตีแบบที่คนอื่นเขาทำบ้างเหมือนกัน จากนี้ไปเราก็สามารถโจมตีได้แล้วเหมือนกัน ต้องขอบคุณ skill การเปลี่ยนแปลงแห่งชีวิตนี้เลย เอาละใครจะเป็นรายต่อไป เออ เหมือนฉันจะลืมบางสิ่งบางอย่างที่สำคัญไป ขอตัวไปก่อนนะ อ่า จู่ๆก็รู้สึกปวดท้องขึ้นมา ขอตัวไปก่อนนะ รูท นายนี่มันโคตรเท่ระเบิดไปเลยนะเนี่ย นายท่านสุดยอดไปเลยไม่ใช่เหรอนั่น อืม พี่ชายก็สุดยอดจริงๆนั่นแหละ แต่แล้วเมื่อเทียบกับ ฉัน